<coughs> Come I have dinner. <coughs> Come to join with me. Uh, stir-fry, chicken, with bamboo, and vegetable, pak choy and boy egg, protein from egg, two egg. มาเพื่อน,อ,นอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าไม่ค่อยได้ตั้ง <c oughs> กล้องไม่เห็นเท่าไหร่ยินไปคุยไปเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยเ <c oughs> ทวดาก็ยังเข้ามาเรื่อยๆ พักลวกของเราอย่าเพิ่งตกใจนะไปตัดผมมาใหม่ยังไม่ได้อวดใครให้เพื่อนๆชาว y o u t u b e ได้เห็นทรงผมใหม่ก่อนก่อนใครเลย Hi friend, snow, snow boy. Hi, how are you? Where you from? Where you from? I would like to know where everybody from. I'm, I'm Thai, but I'm from England. <coughs> I'm in England at the moment. มาดินเนอค่คัจอยนิดหนึ่ฮัลโหลโอเคแวยุบป๋องขอบคุณทุกคนทุกท่านมากินข้าวด้วยกันมาดินเนอรสเตอร์ไ c ชีสเค็มบัมโบเลค่บิ ตุ๋น and a v e g e ก a b l e boiling บ e g e t a b l บวันนี้ปลื้มใจมากไม่ได้ตัดสั้นนานมากพี่น้องคะในรอบเจ็ดปี กับผมสั้นสบายหัวมากมาค่ะมาเทวนาเข้ามาวันนี้หกสิบหกคนขอบคุณนะคะ ดินเนอร์บิทมีคัมจอยดินเนอร์คา y f มอน n d ่เฟรนฮาวลูกไลท์ w h a น r แฮคุหมดหัวเลยนะวันนี้หมดไปเยอะนะ <c oughs> ชอบกินผักผักลวก มันเป็นยาระบายพี่น้อง